สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขา พอดีมาเจอกับกล้วยไม้ดิน เอื้องนกกระยาง หรือว่านางอ้วขาวนางอ้วใหญ่ เป็นกล้วยไม้ดินชนิดมีหัวอยู่ใต้ดิน ลักษณะดอกก็จะคล้ายๆรูปร่างคล้ายๆนกกระยางครับ บางคนเขาเรียกนาง อ้วใหญ่ หรือว่านางอ้วขาว มาเดินเที่ยวดูโน่นดูนี่ เจอหน่อไม้อยู่ 4-5 หน่อก็ เป็นหน่อไม้ลวกเอาไปทำกับข้าวเอาไปต้ม จิ้มน้ำพริกกินได้ เป็นไม้ไผ่ลวก ตัดปลายแล้วก็ต้มทั้งเปลือกนะครับ แล้วก็เอามาลอกจิ้มน้ำพริกกิน ปีนี้ไม่ค่อยมีนะครับหน่อไม้มัน ออกขุยออกดอกตายทั้งป่าเลยจะเหลือรอดอยู่ไม่เท่าไหร่ ครับก็นำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูได้ชมกันครับ กล้วยไม้ดินนางเอื้องนกกระยาง หรือว่านางอ้วใหญ่ หน่อไม้ลวกนี่จะหวานกรอบ ปีนี้ออกดอกออกขุย ทั่วทั้งป่าเลยเหลือรอดไม่เท่าไหร่ครับ ครับก็นำมาแบ่งปันกันชมครับ สิ่งละอันพันละน้อยที่มีอยู่ในป่า สำหรับท่านที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าไม้ต้นไม้ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ